สวัสดีค่ะทุกคน Single Mom Mind Master นะคะ วันนี้นะคะเจนมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ กับความรักของเราค่ะเพื่อนๆ ความรักระยะทางไกลนะคะ กับหนุ่มๆต่างชาติของเรานะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเจนมีเคล็ดลับดีๆ วิธีการดีๆนะคะ ที่จะทำให้คนของคุณหลงรักคุณด้วยตัวอักษรค่ะเพื่อนๆ คุยกันผ่านตัวอักษรนี่แหละค่ะ สามารถทำให้คุณนะคะ สร้างความผูกพันกับเขาได้นะคะ ก็คือสร้างความผูกพันร่วมกันได้ด้วยตัวอักษรนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ การที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งเกิดความผูกพันได้นั้นนะคะ เวลาเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เกิดเรื่องตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มีวิธีคิดดีๆค่ะ เราจะ มีวิธีการอย่างไรบ้าง ลองมาฟังกันดูนะคะเพื่อนๆ ผ่านตัวอักษรค่ะ <laughs> ข้อแรกเลยค่ะเพื่อนๆ การที่คุณจะคุยกับคนของคุณ นะคะ ให้เกิดความผูกพันได้นะคะ คุณต้องค่อยๆสร้างนะคะ ค่อยๆสร้างไปทีละเล็กทีละน้อยทีละวัน ผ่านจากวันเป็นเดือนนะคะ ผ่านจากเดือนก็ไปเป็นปีนะคะ ซึ่งหากถ้าคุณผ่านถึงขั้นปีไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เจนเชื่อมั่นแน่นอนค่ะว่าคุณกับเขาก็จะเกิดความผูกพันกันนะคะ ข้อความนะคะ หากถ้าเราจะคุยกับผู้ชายนะคะ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกตรงนั้นได้เนี่ยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ เจนจะมาลงลึกในเรื่องของการใช้ ข้อความตัวอักษรนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นที่คุณจะคุยกับเขาผ่านข้อความนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เจนอยากให้ทุกคนเนี่ย ค้นหาค่ะ ค้นหาความเหมือนนะคะ ความเหมือนหรือความชอบที่คล้ายๆกันระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ การที่คุณค้นหาความเหมือนหรือความชอบที่คล้ายๆกันเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย คุยกับเขาได้นานขึ้นนะคะ แล้วการที่คุณหาความเหมือนความชอบที่คล้ายๆกันเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้จักตัวตนของเขาได้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะค้นหาความเหมือนนี้ได้อย่างไรนะคะ ก็คือคุณก็ต้องหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือคุณจะต้องหาที่โปรไฟล์ของเขานะคะ อ่านโปรไฟล์ของเขาให้ละเอียดนะคะ ผู้ชายที่คุณเลือกมาแล้วเนี่ยนะคะ เจนมั่นใจว่าคงจะต้องเป็นผู้ชายที่ตั้งใจค่ะ ตั้งใจมาหาความรักนะคะ ตั้งใจมาหาคนที่จะใช้ความรักร่วมกันกับเขา เพราะฉะนั้นโปรไฟล์เขาก็จะต้องมีรายละเอียดตรงนี้ค่ะ หากถ้าหนุ่มๆของคุณไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะคะ คนนั้นของคุณไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้มาจริง ไม่ได้มาจังนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณตัดออกค่ะ คุณเลือกคนได้นะคะ ให้คุณเลือกคนที่ตั้งใจจะมาหาความรักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณค้นหาตรงนี้ได้จากโปรไฟล์ค่ะเพื่อนๆ ว่าเขาชอบอะไร คุณกับเขาเหมือนกันตรงไหนนะคะ แล้วเมื่อคุณหาความเหมือนความชอบที่คล้ายๆกันได้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะเพื่อนก็คือให้คุณใช้คำถามค่ะ ในระหว่างการคุยด้วยการใช้ข้อความเนี่ย ให้คุณตั้งคำถามนะคะ เป็นคำถามข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถามเขาในเรื่องที่คุณเหมือนกัน ในเรื่องที่คุณชอบเหมือนกันนะคะ แล้วข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะเพื่อนๆ นอกจากคุณจะค้นหาความเหมือนความชอบที่คล้ายๆกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณก็จะต้อง ขออนุญาตดูนะ <laughs> ตั้งเป้าหมายในการคุยค่ะเพื่อนๆ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายในการคุยนะคะว่าก่อนที่คุณจะคุยอะค่ะนะคะ คุณจะคุยเรื่องอะไรนะคะ การที่คุณมีเป้าหมายตั้งเป้าหมายในการคุยเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะเจาะประเด็นได้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถอ่านตัวตนของเขานะคะ ผ่านข้อความได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะนะคะ ก็คือหากถ้าคุณตั้งเป้าหมายไปแล้วเนี่ย เวลาคุณคุยไปเนี่ยนะคะ มันก็จะออกนอกประเด็นน้อย น้อย น้อยที่สุดนะคะ และอย่างสำคัญนะคะ คนไหนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ การที่คุณทำการบ้านไว้ก่อน การที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ก่อน กำหนดหัวข้อไว้ไว้คุยก่อนเนี่ย มันจะทำให้คุณเก่งภาษาได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆ ตั้งเป้าหมายในการคุยนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ เราก็มาถึงวิธีการกันค่ะ วิธีการที่จะใช้ตัวอักษร เราจะใช้ตัวอักษรแบบไหนทำให้เขาชอบเรา และทำให้เขาอยากคุยกับเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือคุณจะต้องใช้ตัวอักษรหรือคำพูดที่สั้นค่ะ ไม่จำเป็นต่อต้องถูกไวยากรณ์นะคะ ใช้คำพูดที่สั้น สำคัญก็คือคุณจะต้องใส่ feeling ความรู้สึกลงไปในตัวอักษรด้วยนะคะ ระหว่างการคุย เหมือนกับการที่คุณคุยกันแล้วเห็นหน้าค่ะ คุณต้องมีจินตนาการด้วยนะคะเพื่อนๆ คุณต้องจินตนาการว่าคุณคุยกับเขาแบบเห็นหน้ากัน เพราะฉะนั้นหากถ้าคุณใช้จินตนาการตรงนี้ผสมลงไปปุ๊บเนี่ย เวลาคุณพิมพ์นะคะ คุณก็จะใส่ความรู้สึกตรงนี้ลงไปด้วยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ คุณส่งข้อความไปหาคนของคุณเนี่ยนะคะไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องได้รับการตอบกลับไม่จำเป็นจะต้อง คุณต้องรอข้อความเขาก็คือเวลาที่คุณจะส่งข้อความอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นจะต้องคุยกันทุกครั้งนะคะสาเหตุเพราะอะไรคะ ข้อความเนี่ยนะคะ หากถ้าเราส่งไป แล้วเรามีเป้าหมายในการคุยเป้าหมายชัดเจนในการที่จะ เขียนคำขึ้นมาส่งไปให้เขาเนี่ยคุณก็จะรู้เป้าหมายของคุณชัดเจนว่าโอเค การส่งข้อความคุณไปครั้งนี้เนี่ยหากถ้าคุณไม่ต้องการที่จะคุยกับเขาคุณแค่ส่งไปอาจจะเป็น Good morning หรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะส่งทิ้งทิ้งไว้ ให้เขาอ่านอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการส่งข้อความทิ้งไว้ให้เขาอ่านเนี่ย คุณก็จะต้องใส่ feeling ลงไปก็คือเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วใช่ไหมคะว่าข้อความเนี้ยคุณอยากจะให้เขารู้สึกอย่างไรให้คุณเขียนลงไปค่ะนะคะเขียนลงไปในกระดาษก่อนนะคะหลังจากนั้นคุณถึงพิมพ์ส่งไปให้เขานะคะสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆการคุยกันผ่านข้อความกับรักทางไกลเนี่ย คุณต้องใส่ความรู้สึกลงไปความรู้สึกของคุณนะคะ หากถ้าคุณกำหนดตัวคุณได้ให้รู้สึกแบบที่คุณตั้งไว้เนี่ย คนของคุณสัมผัสได้ค่ะนะคะเพราะยังไงคุณก็เลือกคนที่ศรัทธาเหมือนกันความเชื่อใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นเขาจะรับรู้ความรู้สึกของคุณตรงนี้ได้นะคะให้คุณใส่ความรู้สึกลงไปในตัวอักษรนะคะ ทีนี้ ในส่วนของ ตัวอักษรที่คุณคุย ส่งไปเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวอักษรธรรมดาแล้วเนี่ยนะคะคุณอาจจะใช้ ตัวอักษรในลักษณะที่เป็นคำถามทิ้งไว้ให้เขาคิดค่ะผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้ชายเนี่ยตามหลักจิตวิทยาแล้วนะคะเพื่อนเขาจะ จินตนาการเก่งมากกว่าผู้หญิงค่ะ เขาจะใช้ พลังแห่งจินตนาการของเขาเนี่ยค่ะ แล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนจะมีมากมีน้อยแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะมีค่ะจะชอบคิดนะคะแล้วก็ การมองเห็นของเขาเนี่ยค่ะก็จะวัดความรู้สึกได้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่คุณส่งข้อความไปเนี่ยนะคะ คุณต้องเป็นส่งข้อความในลักษณะที่นอกจากจากจะใส่ feeling ลงไปแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องใส่คำที่สามารถทำให้เขาไปจินตนาการต่อได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะในช่วงแรกเท่านั้นนะคะความสัมพันธ์ช่วงแรกนะคะซึ่งความสัมพันธ์ในแต่ละช่วงนะคะ ข้อความที่ส่งนะคะก็จะมีความลึกและความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นข้อความนะคะ เป็นการคุยผ่านข้อความที่เป็นความสัมพันธ์ระยะแรกนะคะเพื่อนๆลองนำกลับไปใช้ดูนะคะ วิธีการที่จะทำให้ผู้ชายหลงรักคุณด้วยตัวอักษรได้นั้นนะคะ หนึ่งนะคะ คุณต้องเลือกความเหมือนก่อนนะคะ ความเหมือนความชอบที่คล้ายๆกัน และสองคุณก็จะต้องตั้งเป้าหมายในการคุยนะคะ และสามค่ะเพื่อนๆ คุณก็จะต้องใช้คำพูดที่มีมิติ ใช้ตัวอักษรคำพูด ข้อความที่มีมิติ มี ความรู้สึกนะคะ แล้วให้เขาไปจินตนาการต่อนะคะเพื่อนๆ กับวันนี้เทคนิคง่ายๆสำหรับ ที่จะทำให้คนของคุณประทับใจและหลงรักคุณผ่านตัวอักษร ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองกลับไปทำดูนะคะ วันนี้เจนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ